ไป ลง หอบเสื้อผ้า สบายดีทุกคน สบายดีตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง เที่ยงกะบ่เที่ยงแล้ว ตอนนี้ประมาณ 10 โมงกว่าๆ
โอ้ย สีลงอะ
ข้อยก็บ่ฮู้ เจ้าแชทหาถามลาวดู ผักสิไปส่งพี่น้อง สิไปส่งตอม แล้วก็ต้อม นี่ซุเพิ่นสั่ง เพราะว่าผักกาดซ้อมเฮาขายเบิดแล้วทุกคน ถามเอื้อยสีดู
ลาวถ่ายคลิปบ่
ไป ลาวบ่รับแล้วก็ลงก่อน เอื้อยสีบ่รับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปส่ง แต่ว่าบ่เอื้อสิบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง เทื่อว่าเปียก
โทรศัพท์แล้วเขาก็บอกว่า เออ บ่ต้องถ่าย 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 บ่ต้องถ่าย
เนาะ ให้เห็นบรรยากาศเด็กน้อยเล่นน้ำ เออ เอฟซีแฮงอยากเห็นอยู่ เอ้า จับกล้องเจ้า
ไปทุกคน เฮากำลังสิลงบ้านนาวาเนาะ ว่าสิมีเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่แคมทางบ่เนาะ ถ้าเล่นก็เฮาสิยกโทรศัพท์นี่ละใส่ บ่ให้เขากด มันหนาวเด้ เล่น เซาเล่นแล้ว อย่าแล้วว่าซั่น มีแต่ผู้ใหญ่เล่นทางนี้นะ เซาเล่นแล้ว สิไปเล่นอยู่บ้านนาวาทุกคน บ่แน่ว่าบ้านนาวาสิเล่น
ฮ้อนเด้
บ้านเฮาเด้นี่เนาะ มานี่ นาหนองผือมา เพิ่นมาทอดต้น สิลงเฮือนแล้วตุ้ย เฮาสิไปทางพู้น เอาผักมาส่ง เฮาก็ได้ว่าไป
ส่งเงินเขาพันแล้วก็ขึ้นไปเลย
พร้อมครอบครัว 200 บาท
ได้เรื่องแล้ว แห่ไปไว้นะเนาะ เอาค่อยไปเฮาก็ได้
ไปนำแน่
ไปกวนเพลงแน่ว่าซั่น
บ้านเจ้าลบเด้อ เจ้าลบเด้อ
ทางเพิ่นแน่เนาะ
เออ
ใช่ อันนั้น
คือว่าหมุนนะวะ ในบ้านเพิ่นมาทอดต้น เพิ่นมาสิไป ทอดบ้านอยู่แล้ว ตำ ตำ ผักหอม บ้านเพิ่นก็ยังเงียบอยู่ แต่ว่าบ่มีคนเล่น บ่มีคนเล่นน้ำ บ้านก็เงียบเงียบ แต่ก็ดีคือกัน จะสิไปไส ปลอดภัยจ้ะทุกคนเอ๋ย นะครับ ตัวนี้ก็เห็นแต่ถังน้ำ เขาเซาลิ้นแล้ว เพลง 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 เจ้าของเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่
แล้วผักอันนั้นน่ะคือกันนี่
เออ คือกัน
คือกันบ่กับตัวนั้น เออ เนี่ยนะบ่คือกัน
นี่ก็บ่คือกัน
อันนี้มันกรอบสันดอกตัวนั้นน่ะ ก็ย่าเฮาบ่เอาดอก
เอาลงมา
กับยังงามแต่
ผ้าขาว
ผ้าขาวกับผ้ากะหล่ำกะเล่มมัน
เอาลวกใส่ก็ได้เด้
จักที่เพิ่นพากันเลิกหรือยังทางนั้นนะ
อยู่อยู่ดอกคือช่วง
เอามาส่ง เขาสั่ง
จะได้บ่
มันลือบ่ ลืมเรื่องต้มอยู่บ่
บ่ได้เหรอ
ถ้าเป็นโล โลละ 50 บาท
โลละ 50 บาท ผักกาดซ้อมนะสิได้อยู่มื้ออื่นนะ
มื้ออื่นเป็นโรงวัดอะเด้ บ่ได้ดอก
บ่ทันคือเก่า
แบบหย่อยแบบ
เลดโอ๊ก
คือบ่อันเอาใบนะ
ใบกันนะเด้ถุงหนึ่ง
เออ แต่ว่ามัน
กินกับชกเล็กมันนั่นแหละ
นั่นแหละ ชกเล็กก็ได้แต่ว่า
เด้ตัวนาห่อนะ ตัวนาห่อได้กัน
เออ เออ เสีย
สลัดอิตาลีอันนี้
มันอ่อมได้ อ่อนได้
ไป ไปส่งไอ้ต้อม นี่ก็มารอส่งผักกันนะทุกคน เอาเตรียมเกลือมา เอายามันเปียก อยู่เฮือน อยู่เฮือนอยู่ เพิ่นตีอยู่นี่บ่เมื่อคืนนี้ ทางนี้ห่อขนม ข้าวต้ม
มีต้อมอยู่ไหม
พะลึงพลัง
แม่นว่าสิมาแต่เช้า ปันเฮาผัด
แฮมเด้
เลาะขายอยู่ในบ้านนี่
เอาผักบ่ มาส่งบ่
เออ ลาวสั่งผัก 4 โลบ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ 5 โล
โอ้ เอาบ่ผักนะ
แม่น
โอ้ย เจ็บมันเนาะ
เด้อ
250
290 บาท โลละ 50 บาท อันนี้นะ มื้อเช้านี่บ่ได้เอาลงมาขาย มื้อเช้าน่ะ เอาเลาะขายราคายากเนี่ย
สับ จักปูนั่นเลยต้องสับก็ได้ สับคือผู้เจ้าผู้มาหายนั่นแหละเนาะ สับคือผู้แม่
คือผู้มาหายนั่นแหละ
มื้ออื่นเราก็มาบ่ มื้ออื่นมากินข้าวปุ้น
โดย โดย สร้างผักนะ เพิ่นว่าให้เฮามาเฮ็ดยำให้กิน
เออ แม่น เออ มื้อแลง
เพิ่นเว้าอยู่ มื้อแลงนี่
ถ้ามื้อแลงก็ยำได้อะ
เพิ่นเว้านั่นว่ามื้อแลง
ก็แม่น
มื้อแลง
ก็มีแต่ให้เราโทรหา แล้วก็ให้เราซื้อเครื่องยำมาไว้
มาเขาตื่นมาแล้วจ้าไปหาอาเป็ดมาเอ็ดโขเลย ยังไม่มาแต่ติ
<laughs> บ่แม่นอยู่เฮือนละตุ้ยพุ้นบ่
อยู่บ้านนายู
เออ
ตุ้ยเด้ค่ะ
ตุ้ยมาแล้วเราลงไปเจ้า
ไปเฮือนละตุ้ยพุ้นแหละ
สิคืนหันแล้ว
เธอเปิดดอกไม้ เออ เปิดว่าซั่น เธอปูดอกไม้ข้างหน้าบ่
ยาย
ได้ลูกได้หลานมาแต่ไสอันนั้นน่ะ ปี๊ด
เจ้าก็ได้ลูกมาแต่ไส เขาคือร่วมแท้
ส่งผักฮอดสาย โพดโพถ่าแต่เช้าจนค่ำ
อ้าว คนนี้ก็เหลือสี่ลงมาแล้ว
ยังพ่อแม่ลูกสาวกับลูกชาย
ยอมแต่ทางหน้านะ
แปลกใจฮ้ายบาดนี้
ให้ขากะลี ปื้อ บักดิวจะให้จะได้โหลดมือนี้
ส่งเด้อตอม
ตอมตัวสิเอาอยู่ผู้ก่อยนี่
เฮ้ย
เอาเราสิป้ายเสื้อเขา
เองนะย่านเปียกเอกหอบเสื้อผ้าลงมา
มันแล้วบ่มีผู้โหด
มันแล้วบ่มีผู้โหดจักเม็ด
ยางหันแล้วได้ตัวยางก็
เออ
เอา
พ่อค้ายางมีบ่
พ่อค้าบ่ได้เอายางมา
เฮ้ย พ่อค้าเอาม้อยให้แน่ออกมาเด้ เอาเบิ่งยางมา
สวนผักละตุ้ย
ผักเราขึ้นเลยเด้ เดี๋ยวก็เด้อ หายางมาก็เลิกเลย
โอ้ ขึ้น
มาแดดทะเด
แดดนะอย่ากลัวยังกะสิตายบ่เนาะ
เออ มื้อเช้านี่ผักข้อยน่ะเหี่ยวแต่เช้าแต่ข้อยก็เลยรีบไปโหดอีก ถ่านางอาจ ถ่าไปถ่ามาก็บ่ฮือบ่อือ
แล้ว
เก็บผักก่อน
สวัสดีพี่น้อง ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า แต่ก็ บ่ได้ไปหาแต่ก็บ่พาบ่พาถ่าแต่ว่ามันบ่เป็นแล้วมันบ่ได้เลยมันเป็นอันนี้นะ
สวัสดีจ้ามีแต่หมักเผาหลอดเฮ้ยที่แค่รุ่นเดียวกับตัวนะตัวนะเขาแม่กินเบิด
ไปเฮ็ดน้ำมันมะพร้าว นี่ เอาไปเฮ็ดน้ำมะพร้าว
อันนี้เอาไปเฮ็ดอันนวด
เฮ็ดน้ำมันเออ
เห็ดนวดน้ำมะพร้าว
มันเน่า
นี่ตัวนี้มันได้อันนี้เจ้าผ้าตัวนี้มันได้
เฮ็ดน้ำมันนวดนั่น
มันอ่อนก่อนมันสิอ่อนเดี๋ยวนี้
ได้
เฮ้อนี่นี่นี่
นั่น
มะพร้าวรอด
ตัวนั้นก็ไม่ได้อ้อนแกอยู่ผ้ารถ
โอ้ย คัน
หักมังน้อยนะมักอ้อนค่ะ
ถ้าเฮ็ดน้ำกระปุ้นเอานี่
มันรอดคอยผ้าแล้วนี่แบบเดียวกันนี่
มันบ่มีหัวหน้ามือเจ้าชันเบิ่ง
นี่ฉันผ้าแล้วนี่นั่น ตัวนี้ก็สิอ่อนอีกนี่นะ
ไปแล้วปะ
เห็นบ่นี่นะ
ทำไมไม่มีน้ำเลยอ่ะ
เจาะเขาเจาะยูจิมันเลยเนี่ย
เอาละ เธอ
มัน
อ๋อ
ต้องบอก
อ่อน
ทุกอย่าง
เอาผ้าเราเฮ้ยกินน้ำมัน
กินบ่ได้ บ่กันเมื่อแล้วมือฉันต้นพอเมื่อไหร่ป้ามึงเปล่า
อีร้อยสับง่ายนั่น สับย่อยนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว น้ำ
ไปแต่มี
เจ้ากิ้งลงไปยังน้ำ
บ้าโบ
ฮอดหวย
เออ
ฮอดหวยมาก เจ้าสิไปทางไหนเป็นไง
คอยสิยอมผมคอยเล่นยอมไม่ลุกไส้เลยเลย
ย้อมผม
อ่ะมันเลยนะ
อ่านมาย้อมมาไป
ผัวยังเขาสิมือล่ะ
ตอม ผัวสิมืออันเลย
พวกเขาเมื่อแต่ว่าพวกอยากลูกน้อยเนาะ ไปยอมเอง
ตา ย ย้อมมาเนี่ยอาร์ต เอาเป็นกระจุดกระจุด
เอาไปอะไรไม่ไงจะเสียทรงได
เอาอันช้งหัวนม
ตามใจสร้าง
ตัดใจสร้าง
อาร์ต
ฮะ
เอาทรงหัวนม
จะเสียทางใด
ไปสิยอมคิว
แล้วกูเอาไปย่อมเด้อแล้วก็ตาบอด เขาก็ยอมแต่ทั้งอันนี้แต่ว่าเปย
เอ้ยหรือว่ายอมเส้นมอยบ่เนาะ
เขาก็ยอมตัวนี้
เอ้ยก็อยากยอมมอย
มันเป็นสีทองบอ
ก็อยากยอมมอยจังเนาะก็อยากให้ลายมอย
ให้ไล่บอ ให้ไล่
ทุกอ่างเลยนะสู
นั่น
อ้าวของเนี่ยคุณเงาๆอยู่ปฏิมาหยุดเบิ่งตัวเองยอม
เอามาเงินค่ะเขามากินคอยสิไป
อีหยัง
เสียบต้น
เก็บต้นมาแต่ใส่
เสียบต้นคอยเสียบแล้ว
เอาเจ้าสิทอดนะเจ้าสิทอดนะ
เจ้าเสียบแล้ว
เออ
ก่อยบ่
ถอดยัง
เอาทอดต้น
บอสต้นบานคอยอันนี้
ก็เดี๋ยวว่าเจ้าสิเฮ็ดต้นทอดนะก่อย
อ๋อ ต้นในบ้านนั้นคือนั่นไหนนะเขาแห่มาแล้ว
เออให้มา
ต้น
เขาแห่มา
บ้านเฮา
สามัคคี
แล้วนี่นะ
เออเขาแห่มาแล้ว
มันคือบ่มีอันค้างไข่เขืองบานเจ้า
เขา
โอ้ยช่องงานนะมันเขาก็ไปบนหัดมันใหญ่พุ่นเลยเนาะบนก็เที่ยวพุ่นแหละ
อยู่ไส
กลุ่มพนังสร้างนางอ่ะกับยูไซอีกจ้ะ ให้บาดานหรือยูไซอีก
สวรรค์ปักซอง
สวรรค์ปักซอง
แต่บ่ท่านมีดอกคันบ่คำบุญ
คันบอมืออื่นพุ่น
ไปละ มือคำนี้เขาก็มาอยู่ดอกแต่ว่า
คันสิฮู้จักว่ามันคิวปานนั้นนะจักสิไปโยมเฮ็ดหยัง
อืม บ่บ่
อ๋อ
อันนี้นั้นบ่ได้สีย้อมนะสีกาบ
บ่เฮ้ยอัน
ครับ
เองว่าอันมื้ออื่นพู้นแล้วเพราะว่ามื้อนี้ก็ย้านมันมีงานทางใหม่นั่นเด้
เนาะ
เออ งานหลายเฮ้ย
เอาเด้อพี่น้องบัดนี้นั้นบ่ได้ว่าลาวเลยเด้อว่าไทยว่า
อีฝรั่ง
ฝรั่งเลยเด้อบัดนี้เด้อ
จ้ามาเด้อพี่น้องเด้อนำกระปูนกินเด้อบุญมื้ออื่นเด้อสุดท้ายแล้วเฮ็ดหน้าเฮ็ด ให้หน้ากินเฮ็ดละโงกเฮ็ดปวกเฮ็ดตาบแล้วเด้อบัดนี้เด้อ มาเด้อ มากินข้าวปุ้นเด้อทุกคนเด้อ
บ่พี่เลิกข้าวปุ้นก็ยังมีเฮ็ดอยู่
ส่วนของอยู่ของกินก็สิไปเก็บผักกุ่มอยู่ดอนมาอ้อมกินกับแจ่วบักเตียวดิบอยู่บ้านน้อยจ้า
ฉันว่าแล้ว ฉันว่าสิเจ้าขายผักให้
บอกว่าฉันสิไปเก็บเอาผักกุ่มมาอ้อมโลด ฉันจะบ่ได้ซื้อ
เบิดแล้ว เจ้าบ่ได้ซื้อก็ได้ ผักนั่น ญาติมันไปเหมามาให้ย่ามันเบิดแล้ว
ไปแล้ว แล้วอย่ายอมแต่ผู้
แล้วตุ้ย
ยอมซ้ำเบิดฮะ
นางไปเหมามาให้ย่านางเบิดแล้ว
นั่งนี่ได้
เออ
โหล ฉันไม่รู้
เออ เออ
ฉันเอามาให้ย่าซะหมดแล้ว
แม่ก็อยากได้ก็เสียใจข่อยนั่นเนาะ
ไปซะนี่ก็ยังไปเถียงเอา
เจ้าบ่แม่นย่า
เจ้าบ่ได้ซื้อไอ้
จ้า ข่อยก็ฮู้อยู่ว่าข่อยนั่นล่ะไอ้จ้า
อาร์ต เอากระหามน้ำมาลิ้นแล้วเฮาก็ได้
นั่นเด้สายอย่างน่ะนำ
อันน้ำเจ้าบ่แห้งเจ้าจะมาเด้อ
อย่ามาเว้าเด้อว่าน้ำข่อยบ่แห้ง เออ ข่อยอาบมื้อละแปดถ้วยพุ้นเด้อ
บ่แห้งสิไปอยู่ใส่บ่ เอาพอแต่ทางหน้านี่
เอาขึ้น อาบปานนั้นก็บ่เฮ็ดสีขาวเด้
โอ้ย คันข่อยก็บ่ได้อยู่ในห้องแอร์ มันก็คือสีขาว อบอยู่ในเตาถ่าน
นะ ถ้ามึงดูมันสิเป็นอันกินอยู่
ข่อยก็ขาวส่ำนี้แหละนะ แต่เขาผู้มาแต่กรุงเทพฯมาแล้ว ใส่ข่อยเบิ่งดู คันข่อยบ่ไปกว่าเขา
เออ
แต่ผู้สิพา
เออ พาดีๆ มันสิถืกหมากนั่นน่ะ
อันนี้บ่โหโป้เมื่อคืนนี่นะ
อย่ามาเว้าเด้อ พากันนอนเบิดคืนสิมาว่าโหโป้โหเป
เด้อ เขาเห็นเจ้าลงอยู่มื้อ
ลงในโซ่ มีแม่นคนอื่นเจ้าจำหน้าเขาคือกันกับข่อย
จำหน้าเด้อ
เบิดแล้วแม่ยาย
ไปแล้ว
โอ้ มันก็น้อยเดียวนึง มันก็ได้
ไปซื้อมามันยอมมืดนะ คนคือข่อยเจ้าจำผิด โอ้ย คันว่าอย่างยอมอลิกะเอาน้ำของอีลอยนั่นก็ได้แล้ว ว่าอย่างยอมมาแล้วมันเลอะ มันบ่เอาเมื่อแล้วก็ยอม
ยอมแต่ทางหน้า
ฉันบอกว่าให้เฮ็ดทรงหัวนม เอากระทั้งหน้า ทั้งข้าง ทั้งหลัง
เอานี่ด้วย เอานี่
อ้าว
มัน เออ เอากระ
มันเรื่องของลูกสาวฉัน หน่อยกับลูกชายฉัน
แล้วก็ยอมคือลูกสาว
แล้วก็ยอมคือลูกสาวเหรอ
ลูกสาวก็ยอมนั่นนี่ ยอมแต่ทางหน้านี่
เออ คันบ่ยอมก็บ่แล้ว ลูกสาวก็ได้ ต้องได้ยอมจ้า อ้ายได้แล้วก็อยากได้แต่ว่า
พอไม่ได้มาบ่าย พอมี
พอไม่ได้มาเศร้าแล้ว บ่ได้เฮ็ดนาปีนี้ สิส่งยายไปเป็นที่เศร้านี่จ้า
ส่งอ้ายไปวันที่ 20 นี่
คันอยากให้ได้ คันอยากเอาหยังให้ก็หยิบข้าวให้ คันอยากให้กินหยังก็หยิบข้าวให้กินจ้า
เออ
ไปนั่น
ตายแล้ว
วันที่ 20 นี่ก็ขึ้นรถไปวำวำจ้า ไอจะไป กทม. จ้า
กทมส
ไปเฮ็ดงานหยัง
ล้างรถจ้า
เออ เช็ดรถล้างรถเนาะ
จ้า ปานนะเจ้าว่า ผู้สาวเขาสิไปเป็นทหาร บ่จักใส่เขาสิเป็นอาชีพเป็นล้างรถ ไปเป็นสาวอาชีพ
โอ้ เฮ้ย ก็เกือบ ก็ยังว่าเกือบได้เป็นเมียทหาร
เขาบ่เป็นทหารเด้อ เขาสิเป็นอาชีพเด้อ
ถ้าบ่ได้กัดกันแล้วบ่แล้วนะสู แต่ละมื้อแต่ละเดย์
อ้าว บ่มีเลยก็กัดกันตะวันเฮ้ย
แล้วไก่เจ้าน่ะจับแล้ว
หกโตพุ้น เออ
เจ้ามานอนอยู่ในนี่บ่นี่นะ
ฮะ
ย่านงูไหม ย่านงู
เออ ก็ย่านไปแล้ว เขาเอาตีนลงกลางคืนนั่น
บ้านดอนเฮ็ดแต่คอย
อิหยัง มีแต่แป้ง
พอบ้านดอนไทย
พอบ้านดอน
ดอนบ้านใด
บ้านนั้นก็คือ
อ้าว ไม่ใช่พอบ้านดอนนั่น
เอา เขาเจ้าแห่ต้นมาแล้วเขาเจ้า
เอาดอนสนุดหรือว่าดอนเทน
ดอน ดอนอเจาะ
บ่
ดอนอันตัน
ไม่ใช่พอบ้านดอนนะคนใด
ผู้เตี้ยๆ นั่น
เตี้ยตื่นโต๊ดนะ ลูกพ่อใหญ่ทัดนะ
สิแม่น
ยังหนุ่มอยู่นั่น
เออ
ขาวๆ นั่น
เออ
โอ้ย ลูกพ่อใหญ่ทัด ลูกผู้น้อยนั่นแหละก็ได้นะ
หมูไปเบิด
เยอะ
ผัวเก่า
อันแสบปลาแดกมากกว่ากันยังหูดีเด้อ บ้านนั้นน้องพื้นน่ะเด้อ
เสียง
เอาละอาแซ่บปลาแดก
เออ
เสียง
มันบ่มีวะ
โอ้ย ยอมแล้วค่ะ มื้อแรกว่าสิตัดผมอยู่ได
ยังว่าอย่าผ่ามันเมื่อยยังว่า
เอา
เอา ตัวน้อยได้สะ
อิหยังไอ้
มากนี่พากินรถมาความน้อย เอา
อิหยังไอ้
ตัวนี้ไป
เกิดอะไรขึ้น
หมายความว่าแนวใดพี่น้อง ผักกาดมันไปใส่เบิด
มันยังบ่ได้เป็น บ้านน้อย อันเนี้ยยายโนด
ไม่ มันหลอด
ไอ้พาตรงนี้เบิ่งดู
โอ้ย บ่มี มันบ่มี
อ่ะ ลองเบิ่งก็ได้
อันนี้เนี่ยเขาแม่นตั้งแต่สิได้เขาไว้ให้ข้อยกินแล้วข้อยบ่กินแล้ว มาสิว่าสิกาบพงอยู่คือว่านี่ก็เป็นเจ้าเนาะ
เป็นอยู่
ก็ได้อยู่ หากะสิบ่มัน
แต่ว่าคันเขาบ่แม่นนะ มันได้ลายแซงอยู่นั่นหมากใหญ่หน่อยเนาะ สักกะตายในกกนั่น แล้วมันมีแต่ตัวอ่อน ข่อยแม่น เมื่อวานนี่แม่นตัวได้กระแตกแล้วตัวผู้มันข้างกองเฟือง ยังแต่อันนี้แม่นลงข้างกองเฟืองจังยัง คันบ่ข้างละแตก
ยัง โอ้ย มันอ่อนบ่ มันอ่อนโพด
มันอ่อน ผ่านเมื่อย
เอามากินเบิ่งดูฮะ น้ำมันนะ
หมากพร้าวกงนี่ตั้งใหญ่อะลิเดอาร์ต เออ ใหญ่หน่อยเนาะ
ใหญ่ก็เห็นได้
ซ้ำละคู่ดำนะ
โอ้
เออ
เวอร์หลาย
ถ้ามาผู้พาก็หน่อย
เออ
เวอร์หลาย
นี่กาบมันนั่น
ว่าเว้า
โอ้ยเนาะ เฮ้ย ผู้
แล้วตุ้ยเจ้าเก็บไว้ให้ค่อยได้ยุงมานี่
เจ้าจะไปหยัง
ค่อยสิไปใส่อันนั้น
แต่ว่าเนี่ยเจ้ากับผ้าสัก
เออ
เออ
เจ้าสิไปใส่หยังเฮ้ย
ค่อยสิไปซับซับซับปนกับปุ้นแล้วก็กาเบผัก
เออ เอาเลย ว่าหันขอเก็บกระสอบหนึ่ง
ถ้ามันดู
มันดู เจ้า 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 มันบ่ดูดอกคันบ่ค่อยนี่
ไปว่าบ่แล้ว ถ้าว่าจะตัวเองมันลาย
เนาะ ส่วนผักจ้ะ
เอ้า แดงแล้วเนาะ
ก็ยังว่าสีกาดว่า เอ้า สียอม
ทันทีว่าแดง โอ้
เอ้า ร้านก่อนกูปิดอันนี้ไปน้ำกันมามื้อเช้าบอกว่าหลับพี่บ้า ทำไมพูดอย่างนี้คะ
เมื่อยเด้ แล้วโตยผักเจ้าเนี่ยมันเหี่ยวบ่ลาว
ข่อยก็ว่าคันแดดออกแล้วคือมันอยากตายพ้นโต๊ะอยู่กะ ข่อยเสียพุ้ยหอนั่นมันขึ้นอยู่ผักโบเลยนั่น
ข่อยเบิ่งมื้อเช้าข่อยไปเบิ่งเขาข่อยแล้วก็ก่อบ้างใหญ่ๆหนึ่งนี่
ผักเอ้ยตู้น่ะกำลังเหี่ยว
ปลูกไว้ใส่แกงเห็ด
นี่แล้ว
เด็ดดอกมันถิ่มรถ
เออ อันนี้
ไม่ เก็บมาให้ฉันเลย เออ เออ เก็บมาให้ฉันเลย เดี๋ยวฉันจะแกงเห็ด
โอ้ย ข้อยสิเก็บตามมะพร้าวนะนี่ บ่ เขาบอก หลายเรื่อง
แล้ว อันนี้ในคันปลูกไม่ได้นะ เอาโลเท่าไหร่วะเฮ้ยนี่นะ
อันใด ผักชีนี่
บ่ นี่ผักอันนี้ เสริมฝรั่ง
เจ้าเคยไปเบิ่งกับเป็ดจะพูด
50-60 พัน
เนาะ โลละ 100
โอ้ ข้อยบ่ได้กินตัว
ละตุ้ย
ตัวน้อย
ละตุ้ย ปลูกหลายๆ เด้อ ข้อยสิขายโลละ 100
เออ ข้อยสิปลูกให้ดอกนะ ก็แล้วแต่มันขายหั่น
เออ บักพริกเจ้าน่ะได้ขายจักโลละแม่นาง
โอ้ย ข้อยโยมน้ำ ข้อยบ่ได้ว่าเด้อ บ่ได้ขายแต่ยาเด้อ อันนี้บ่ได้โยมน้ำเด้อ โอ้ ข้อยก็บ่เป็นได้ ข้อยก็เฒ่าแล้ว
เออ เออ ยอมรับแล้วบ่ว่าเฒ่านะ
เฒ่าแต่ว่าโยมน้ำคู่มื้อ
เออ
8 มื้อก็บ่ได้ออกใกล้เด้อ คู่มื้อนี้เด้อ ตายก็ตายเด้อ เดือน 6 แต่มันโป่งเด้อ
อันมันโป่ง มันโป่ง ยังแต่มด ยังแต่มันนั่น
มดเฮ็ดจนมันดอนคือขี้เถ้าแล้วมันคู่บ่แล้ว นั่น เออ มื้อแลงยังสิออกไปเก็บอยู่ จะออกไปเก็บมากินกับกระปุ้นเบิ่งมันสิได้ส่ำใด
บักพริกเจ้า
ว่ามันสิหวานหรือมันสิเผ็ด บักพริกข่อยนี่ เอาไปกินในอาจจะได้ได้ถอก
เฮ้ย เทอันนั้นมาเฮ้ยนะ เทใส่เจ้าให้เองนะ
เจ้าหนีมาจากห้องน้ำนี่ค่อยสิขี้
โอ้ย
โอ้ย อยากขี้ก็ขี้ ว่าปั่นหมู่สิได้เฮ็ดก่อนขี้เพิ่น
เออ
ดังแต่กระดังว่าข่อยขี้บ่ให้ยันมันดังข่อยเสียมันตูบลงทำมะพร้าวหล่นลงแต่กกผู้ ดังก็ขี้ใส่ห้องน้ำ บ่ได้ขี้ใส่ในอื่น
อึ่งเจ้าน่ะมันหนีแล้วบ่จักบัดนี้นะ
โอ้ย มื้อฝนตกแล้วมันออกมาตักเท่าไรโตอึ่งแดงนั่น
เออ บ่มีอึ่งเผาบ่
บ่ อึ่งเผานะ ข่อยไปอัดเตาแล้วเห็นอยู่พุ่นโพด
อึ่งเผามันเสียงฮ้องแบบหนึ่งอีก
โอดโอดนั่นอึ่งเผานั่น
เออ
โพดบ้านข่อย
และหน่อไม้นั่น อัน เอาไปแกงสู่อันต้อมกินเบิดแล้ว
แกงสู่เพื่อนสาวกินวันนั้นแหละ วันที่เขาขึ้นมาจาก กทม.
เออ ก็บ่ค่อยจะอยากเท่าไหร่หรอก
จ้า เพราะว่าไม่มีเส้นหมอยจ้า
ใช่ไหมอาจ
อะไร
ก็ไม่ได้ค่อยอยากเท่าไหร่หรอก
จ้า ก็มีเส้นหมอยจ้า เพราะว่าน้ำร่วงออก
มาสิกินนี่
จ้า
เออ ฉันสิกินนะมะพร้าวนี่ มันล้างตับล้างไตล้างไส้ล้างพุงฉันก่อน
จ้า
บ่มีใครกินนำบ่
บ่ได้อยาก
คือเสียงสูงแท้ <laughs> เอามาจอกนะ
บ่ บ่ได้
มีใครกินลิ้นเนี่ย
กินเลย
โอ้ย บ่ได้อยาก
เด้อ
กินมันแซ่บกว่ากินนะ
มันบ่หวานดอก มันอ่อนนะ
อันนี้คือหยัง
ปีกเป็ดมื้อเขากินมื้อนั่นแหละ เบิ่งเด้อน้ำ
บ่แซ่บดอกนะ
เดี๋ยวแล้วอีกบ่
มันจืด
มันส้ม
โอ้ย หมดคันนี่เด้ จังมันมาตัดใส่กระโดด
มันส้ม
มันยังอ่อนเลย มันส้มอ่ะ เอื้อ น้ำออกเด้อ ดังจะเด้อ
เอาแมงเม่ามีบ่ตรงนี้นะ แมงเม่า
โอ้ย แมงเม่ามื้อนั้นได้เป็นสองสามหาบกูดำ
โอ้ แมงขนุนนี่ก็ได้แล้วครึ่งหนึ่ง
เอา คืน
จ้า
เอา มึงก็ย้อมบ่อีนี่
กูก็ย้อมเพิ่งไปได้
เอานั่นน่ะนะ
เออ สีแดง
เอา
ให้ไล่ซื่อ
มึงก็ย้อมบ่ อย่าคืออัน อย่าคืองัวด่างนี่
ตากแดดหลาย
ตากแดดหลายแล้วอย่าคืองัวด่าง
เพิ่นย่างรอดอัน
นี่ ก้มลงมาก่อนนะ นะ อย่าคืองัวด่างนี่ เป็นจุด เป็นจุดอยู่นี่จุดหนึ่ง นี่จุดหนึ่ง นี่จุดหนึ่ง
อีกแล้วบ่
เอ้า โทรศัพท์ไผ เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ จะได้กะเดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกัน อะไรยังไงจะคอยติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
นั่งเลย โอ้